มาเดินตลาดหน่อย มาเที่ยวมาเที่ยว เดินชมตลาด ของถูกราคาถูก สินค้า ไกด์เราเดินหนีไปไหนไกด์เรา โอ้ยท่านผู้ชม อะไรมันจะถูกขนาดนี้นะ กางเกง เนี่ยตามราคานี้เลยลูก20 บาท นี่นะให้ชม เป็นขวัญตา Thank you ถูกมากครับ ดู เรื่องของผู้หญิง
ไซส์36ได้สาว
ของสวยๆนะท่านผู้ชมราคาถูกๆทั้งนั้นเลย ของเยอะมากเลย ท่านผู้ชม นี่ตัวเล็กจะมาเห็น อะไรอะไรหนูเห็นอะไรลูกนี่ไดโนเสาร์นี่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 เห็นไหม เอ้าดูเลือกเลย ตลาดเช้านะ มาเดินตลาดเช้าคลอง11ครับท่านผู้ชม สินค้าเยอะแยะเลย เนี่ยวิถีชีวิต ของบ้านๆนะที่มาวางขายครับ มาเดินไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม
นี่คิ้วตา
ของเยอะมาก โอ้
คิ้วใหม่เลยนะ
ให้ดูเป็นขวัญตาท่านผู้ชม
ของเยอะมาก
สวยๆสวยๆทั้งนั้นเลย
เช้าวันอาทิตย์ที่วัดสาบัวคลอง11
มาเดินได้ เดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งนี้ ขอดูสวยๆหน่อย นี่อย่างนี้ก็มีท่านผู้ชม
เยอะแยะ
อ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้วที่รูดบัตร
ืม อืม
เครดิต
อยู่ริมน้ำนะครับท่านผู้ชมอยู่ริมน้ำ
มากมาย
อยู่ริมน้ำครับวางของ อ่ะไปที่ใหม่ นี่อย่างนี้ก็มีครับท่านผู้ชม
มอเตอร์
ของเยอะๆทั้งนั้นเลยมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย สวยครับ
เจ้าเกิดจะเดิน
ไปเรื่อยๆฮะ คนเยอะครับคนเยอะ ให้ดูความหลากหลายนะท่านผู้ชม ความหลากหลายสินค้า ฝั่งนี้ด้วย มีไฟ เซลฟี่
อ้าย
ขามันเล็กอ่ะ ขามันเล็ก มีหมุนได้
หมุนได้ ฮะ
โอ้เดี๋ยว ขอชมหน่อย โอ
มีสอง้อัน มีแค่นี้เนาะ นี่ไม้เซลฟี่ท่านผู้ชม ตลาดคลอง11วัดสระบัวถูกมาก นี่แค่40 บาท ได้ไปแล้วหนึ่งชิ้น
อ่ะจ่าย
จ่ายตังค์ เก็บละ
ของเยอะท่านผู้ชมมาเดินชมได้ครับ เนี่ยยาวไปนู่นน่ะ จักรยานก็มี
อ๋อใช้ถ่านเหรอ
ของแปลกๆมีหมดอันนี้มันลมมันยังแรงอยู่ไหม
มาเข้ามาขายก็ต้องเช็คก่อน
อันนี้ มีไฟกันนั่นเทสอันเท่าไหร่
100
เอาไว้เป่าไอ้
เอา
แบบ
ต่อเลย
เป่าแบบเมื่อวานเนี่ยนะ เดินต่อฮะท่านผู้ชม เดินต่อมีอะไร
ไม่เคยซื้อแล้วก็ไม่เคยมี ที่
โอเค จักรยานก็มี
เจ้านี้เขาอยู่ คลอง8มั้งเขาโฆษณาขายอยู่
มีพัดลมขายมี
เขาโฆษณา
จักรยานขาย เอามาดูทีวีมาดูทีวีดิ